นิสสัน ALMERA ครับ ปี 2012 ครับ สีสันรถคันผมให้ 70% บวกๆนะครับ มีริ้วรอยซีดด่างแดดเลียและเกลือลอกนะครับ รถขายตามสภาพนะครับ ขายกันถูกๆรถเป็นเครื่องวางใหม่นะครับบล็อกเดิมเลยครับ 1.2 ลงเล่มเรียบร้อย เล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบ ภาษี 68 สีหลังคาประมาณนี้ครับ มีแลกเกอร์ลอกร่อนครับผม รอบตัวก็ประมาณ 60-70%ครับบวกๆเลย มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ ประตู keyless นะครับกุญแจแคปซูลภายในเบาะผ้าสวยสะอาด ระบบปุ่ม push start นะครับแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction เบาะหลังก็สวยๆครับไม่ขาด ไม่ติดเรื่องสีครับกลับบ้านได้เลยครับอีโก้คาร์ขายกันถูกๆรอบตัวสวยครับ เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทไฟฟ้านะครับ รถ body สวยครับ เดิมๆตำหนิสีลอกล่อนครับแบบนี้เลย รอบตัวประมาณนี้ หลักๆก็มีพวกหลังคาครับแลกเกอร์ลอก ตาเครื่องชมครับประตูเป็น keyless นะใช้งานได้ พวงมาลัย multi ปุ่ม push start แอร์ออโต้ ประมาณนี้ครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยครับผมว่าสวิตโฮมพาร์ค ต่างจังหวัดมีบริการขับส่งนะครับคันนี้เปิดราคาไว้ที่ 79,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาครับ ลองดูลองชมดูครับประมาณนี้เลย